พร้อมเดินทางครับ แต่ตอนนี้เราจะเดินทางไปรับแม่บ้านก่อนนะครับ ทริปนี้แม่บ้านไปด้วยนะจ๊ะ ไป
เฮ้ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะคะกำลังจะออกเดินทางกี่โล
แปดร้อย
ระยะทางจากกรุงเทพไปนู่นก็
แปดร้อยกว่า
แปดร้อยกว่าๆนะคะ แต่ไม่รู้แปดร้อยกว่าเท่าไหร่
ไปต้องขับในคืนเดียว
แล้วเราจะออกเดินทางกันไม่รู้รถติดหรือเปล่า วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ที่ห้ามีนานะคะ
นี่ห้า
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปไหนและไปทำอะไร ไป
เอ่อตอนนี้พวกเราออกจากกรุงเทพประมาณหกโมงนะครับ หกโมงนิดหน่อย รถติดจัง สิ่งที่เตรียมมาในทริปนี้นะครับ หลังจากไล่ทุกอย่างเสร็จหมดละ ตอนนี้รถก็สมบูรณ์แบบนะฮะ ไม่มีอะไรน่ากังวลละ ก็เดี๋ยวอาจจะลุ้นความร้อนนิดหน่อยนะครับ แต่คงไม่มีปัญหาแหละ เพราะเราเปลี่ยนทั้งวาล์วทั้งฝานะครับ ก็ตื่นเต้นอีกทริปหนึ่งนะครับ เป็นทริปที่เราไปแค่คืนเดียวนะ ต้องบอกก่อน เพราะว่าแม่บ้านหยุดแค่เสาร์อาทิตย์นะฮะ เรามีเวลาแค่นี้ นะครับ เริ่มเดินทางกันนะ เราจะเดินทางมุ่งหน้าตรงถนนราชพฤกษ์นะครับ ยิงยาวออกกัลปพฤกษ์แล้วก็ออกพระรามสองเลยนะฮะ เอาละพระรามสองนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่าถนนมันจะสร้างอยู่หรือเปล่า จากที่รอบที่ไปกระบี่นะครับ <laughs> มีคนมาบอกว่าตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนะ พระรามสองยังสร้างไม่เสร็จเลยนะ <laughs> เออจริงๆ โอ้ หลุมเยอะด้วย โอเคเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับเออผมไม่แน่ใจว่าบัตรสมาชิกบางจากนี้มันลดลิตรละสามสิบสตางค์หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจเห็นมีคนมาบอกนะอันนี้ความร้อนปกตินะครับไม่น่าขึ้นละ เติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับก็ยิงยาวเลยนะ ยาวไปถึงไหนไม่รู้อ่ะแล้วแต่ ไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยก็พัก เดี๋ยววันนี้จะพาแม่บ้านไปชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับที่เราเคยแวะบ่อยๆนะฮะ ที่บางสะพานนะครับหน้าปั๊มแต่ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงอาจจะประมาณเที่ยงคืนก็ได้นะแต่ไม่รู้ปิดยังนะไปดูก่อน ซื้ออะไรกินก่อนนะครับ อ่ะลง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปตทวังมะนาวใช่ไหม คือแวะกินน้ำ
เดี๋ยวไปต่อปะเดี๋ยวไม่ทัน
แล้วก็ไปต่อ ไปต่อแล้วไปแวะกินข้าวที่ไหน
บางสะพาน
เดี๋ยวเราจะไปแวะกินข้าวกันที่บางสะพานนะคะ ไปออกเดินทางกันต่อเดี๋ยว เดี๋ยวไปไม่ทัน <laughs> ไม่ทันเรือ ไปจ้า
ตอนนี้เราก็เข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีเรียบร้อยนะครับเวลาสองทุ่มสี่สิบห้านะฮะ สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงแล้ว รถเยอะครับวันนี้ โหมันเทิร์นสูงอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ อันนั้นคือคืออะไรฟางเหรอ ปลิวเต็มถนน ก็ตอนนี้อยู่ที่ชะอำเรียบร้อยนะครับทุกคน อันนี้นะครับสองฝั่งนี้ก็เป็นปตท.ลุงเท่งนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะ ขาล่องแล้วก็ขาขึ้นนะครับ ณ ปราณบุรี สามทุ่มสี่สิบสองนะครับ เดินทางต่อเนื่องเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้าเจอปั๊มบางจากผมว่าจะแวะด้วย รอบนี้รถกินน้ำมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าแบบ รวมๆค่าเฉลี่ยหารกันสองคนก็ถูกอยู่นะ อ่าเราไฟแดงได้พักแล้วนะครับ ตอนนี้ความร้อนนิ่งแล้วนะ ไม่ขึ้นละ พัดลมตัดปกตินะครับ ครับ ก็เติมน้ำมันนะครับ ที่กุยบุรีไปร้อยหนึ่งนะ เดี๋ยวไปหาบางจากเติมอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มหิวแล้ว ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ แวะหาอะไรรองท้องกันที่ไหนปตท.กุยบุรีก็แวะเติมท้องนิดนึง หิว แล้วเดี๋ยวจะไปแวะกินจริงๆที่บางสะพาน เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อนะคะ นะคะนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ค่ำคืนนี้มีแต่ดาวนะครับ มองขึ้นไปดาวเยอะมากทุกคน ทริปนี้น่าจะไม่เจอฝนเลยนะ แต่ลงมาสามทริปก็ไม่เจอฝนสักทริปเลยนะครับ หลายคอมเมนต์นะครับ ได้ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับเรื่องแบบแปลกๆนะครับ ในการเดินทางหรือว่าแบบไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมขับคนเดียวกลางคืนอะไรเงี้ยบ่อยๆนะครับ จะบอกว่าผมไม่เคยเจอเลยฮะ <laughs> ไม่เคยมีประสบการณ์ครับ แต่แม่บ้านผมมีนะฮะ ตรงทับสแกนะครับ ก็จะมีซ่อมถนนนะครับ ซ่อมทางก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เลยทับสแกไปนิดนึงก็ถึงบางสะพานแล้วครับ เดี๋ยวจะได้แวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว ไม่รู้มันยังเปิดอยู่หรือเปล่านะ เรามาถึงปตทบางสะพานยังเปิดอยู่จ้า อ้าวแล้วทำไมไม่เข้าไปล่ะ มาจอดคาอะไรตรงนี้ ไม่มีคนเลย โอเค ได้กินแล้ว
เสร็จแล้วเราก็มาถึงปตทบางสะพาน มากินเตี๋ยว
จะมีหมูตุ๋น
บะหมี่หมูตุ๋นอันนี้เตี๋ยวเตี๋ยวไก่ไก่มะละ ไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> หิวแล้ว อากาศเย็นนะทุกคนกี่องศาได้อะ
ยี่สิบห้า
ประมาณยี่สิบห้าองศากินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อ
เรียบร้อยนะครับกินก๋วยเตี๋ยวเติมน้ำมันไว้หนึ่งร้อยนะครับ ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยพัดลมผมน่าจะมีปัญหาละอาจจะเสียไปละ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าปั๊มน้ำไม่เสียถ้าปั๊มน้ำเสียเนี่ยยุ่งแต่อากาศเย็นอยู่ครับไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเท่าไหร่ละตอนนี้น่าจะจบแล้วแหละพัดลมมันน่าจะใช้มานานแล้วตัวนี้ก็มีอายุของมันนะฮะเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงยังไม่แน่ใจนะครับ แต่เรายิงยาวนะครับประมาณเก้าสิบกิโลนะ ไปที่คุณสาหร่ายนะครับไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปต่อ เอาละครับเราเข้าเขตชุมพรแล้วนะครับนี่นะป้ายชุมพรเลย ตอนนี้ก็ เที่ยงคืนครึ่งนะครับอยู่ชุมพรละ ยังไม่ถึงตัวเมืองนะจ๊ะ เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ อ่ะสตาร์ท ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงอย่างเดียวเลยค่ะถึงเลย ตามตูดรถทัวร์ก็ได้ ตรงนู้น ตอนนี้เราถึงคุณสาหร่ายนะฮะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยนี่นี่ตรงนี้อ่าตรงไฟเนี่ยไฟขาวๆเนี่ยเออ อ่าเดี๋ยวผมขออาบน้ำก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวสักนอนสักประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนู่นตรงเข้าไปหลังรถนู่นตรงตรงตัวดำๆนู่นนะ เนี่ยแหละเออตรงนี้แหละ อ่า ไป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 โอเค เตะขาตั้งลง พัดลมเงียบใช่ไหม โอเคพัดลมพังนะครับตอนนี้แต่ความร้อนไม่ขึ้นนะ ตอนนี้พัดลมรถเรียบร้อยนะครับไปละแต่ว่าระบบน้ำตอนนี้ผมว่าสมบูรณ์ละแต่ว่าเดี๋ยวกลับไปเข้าไปเปลี่ยนพัดลมนะครับคือพัดลมไม่ทำงานแต่ว่าความร้อนไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันมีปั๊มตัวนี้นะครับช่วยวนน้ำเครื่องอยู่นะครับก็เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนฝาตอนนี้ใช้พัดลม
พัดลม
ใช้ <laughs> พัดลมตัวน้อยก่อนนะ ไม่มีอะไรนะครับโอเค เดี๋ยวขอกางเต็นท์แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ สร้างบ้านกันเรียบร้อย <laughs> ก็เวลานี้ขอพักผ่อนแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำแป๊บนึงนะ แล้วก็นอนสักชั่วโมงนึงเนาะ แล้วค่อยออก ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีหนึ่งสิบนาทีละ พักก่อนนะครับ ตื่นแล้วเนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันต่อนะฮะสวัสดีชุมพรนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแยกชุมพรระนองนะฮะ สุราษฎร์เลี้ยวซ้าย ระนองเลี้ยวขวานะครับ โหเย็นอะ ยี่สิบสี่ องศา เดี๋ยวเส้นทางผมว่าน่าจะตัดไปทางหลังสวนนะครับ เข้าหลังสวนไปออกระนองเลยนะ ไม่เคยไปเส้นนั้นด้วยเหรอครับ อีกอย่างเป็นกลางคืนด้วยนะ <laughs> ตื่นเต้นตรงนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีชุดไฟเบิกเนตรนะครับ ไว้ใช้สำหรับเข้าป่าโดยเฉพาะเลย ออกจากชุมพรนิดนึงก็ยังซ่อมถนนอยู่นะครับทุกคน อ่า หมดละ แล้วก็หลังชุมพรทำใจนะครับ ถนนไม่ค่อยดี เออ ต้องเบิกเนตรดูละ ดูเด็รอยปะเต็มเลย อื้อหือครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หลังสวนนะครับ เวลาตีสามห้าสิบนาทีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องเบี่ยงออกไปทาง สี่ศูนย์ศูนย์หก นะครับ คือไปออกทางระนองเลยนะครับ อ่า ตรงนี้แหละครับที่ความร้อนขึ้นรอบที่แล้วนะครับ ในการขับมากระบี่ มันมาขึ้นแถวนี้แหละ แต่ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ปกติเลยครับ เพียงแค่พัดลมไม่ทำงานละ ตอนนี้พัดลมไปละ เติมน้ำมันก่อน เพราะว่าเราต้องฉีกออกขวาละ ปั๊มนี่แหละที่เราจอดไล่น้ำอ่ะ <laughs> เดี๋ยวซื้อครีมกันดงกันแดดอะไรด้วยนะครับ เพราะตอนเช้าเราไปถึงเราต้องขึ้นเรือเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจอดซื้อของแป๊บนึงนะครับ เติมน้ำมันด้วย ปตทหลังสวน เรามีพัดลมสำรองนะ <laughs> มีไฟด้วยเป็นไงล่ะ เราแม่บ้านซื้อของนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปทางนู้นละ ไม่เคยวิ่งนะ ต้องบอกก่อนไม่เคยวิ่งด้วย เส้นระนองฝั่งข้างหลังนะครับ ตอนนี้เราเข้ามา สี่ศูนย์ศูนย์หก นะครับ หลังสวนไปออกระนองนะ หกสิบเจ็ด กิโลนะครับ ไม่เคยมาปะลุยเลย ตีสี่แล้วครับ ตีสี่สิบห้านะ ต้องเบิกเนตรแล้วจ้า ถนนโล่งแล้วก็มืด <laughs> เนี่ยติดไฟมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย <laughs> มืดๆเนี่ย คือแบบเคลียร์แบบชัดแจ๋วเลยครับทุกคน ตอนนี้ใช้ ห้าสิบ วัตต์กับ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ผสมกันเลย เหมือนขี่กลางวันเลยครับ <laughs> เหลือ ห้าสิบหก กิโลนะครับ เลี้ยวซ้าย ตื่นเต้น คือเมื่อกี้มันมีหมอกด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มหมอกนะ แต่ว่าเป็นหมอกบางๆนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ในกล้องอาจจะไม่เห็นเลยแหละ ต้องมาอยู่สถานที่จริงนะครับ แบบ อืม หมอกเลยอะ ไอหมอกทั้งนั้น แล้วอากาศเย็นๆเนี่ย ยี่สิบสาม องศานะครับ นี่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 เนี่ยมาแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ยกลุ่มหมอกเนี่ย โอ้ทุกคน อ๋อ พาโต๊ะมาทางนี้นี่เองนะฮะ ดูดิ ดูหมอก ดูหมอก โอ้ย ชอบชอบ ฟินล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 ินเลย <laughs> แล้วก็อีกอย่างนะจะบอกว่าไมตัสที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ย เข้าโค้งคมมาก อันนี้ผมชอบและประทับใจเลยในความรู้สึกแรกนะ โอ้ยหมอกหมอกหมอก อู้ ชอบชอบ เนี่ยครับ ไฟสีเหลืองแบบช่วยตัดหมอกได้ดีมาก ถ้าเป็นไฟสีขาวนี่แบบจมนะฮะ นี่นะครับ เป็นสาเหตุที่เราต้องติดเหลืองเพิ่มมานะครับ มันจะได้มองเห็นเส้นข้างหน้านะฮะ เวลามีหมอกหรือฝนอะไรเงี้ย ดูดิ ขาวนี่แบบหายเลย เอาละเรามาถึงเพชรเกษมแล้วนะครับ เป็นถนนจากระนองนะครับ ตรงสู่พังงาแล้วก็ภูเก็ตได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนแม่บ้านมาแป๊บนึงนะฮะ นะ หาที่จอดกัน ตรงอย่างเดียวเลยค่ะ ง่วงเราเปลี่ยนเลยนะ นะคะ ครับไปเลย เอามือแตะไว้ที่ไฟสูงเลย เส้นนี้ต้องใช้เยอะๆตอนนี้เราก็อยู่บนถนนหมายเลขสี่นะครับ มุ่งหน้าตรงสู่เขาหลักนะครับ โค้งเยอะใช้ได้เว้ย ฟิลเดียวกับแม่ฮ่องสอนอะอะไรเงี้ย <laughs> แล้วอากาศเย็นนะทุกคน เย็นมากเลย รู้สึกว่าเขาก็เริ่มแบบปรับปรุงทางนะครับ เนี่ยทำถนนกันก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าทำเสร็จแล้วแหละ ไม่มีเครื่องจักรนะครับ เหลือตีเส้น แม่บ้านผมก็ขับมาเกือบห้าสิบโลนะครับ สลับกัน ผมมางีบหัวโขกป๊อก ป๊อก ป๊อก <laughs> ตอนนี้แม่บ้านตื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสลับกลับละ เดี๋ยวไปสลับกันที่ตะกั่วป่านะฮะ ทริปนี้จอดนอนไม่ได้เพราะว่าจองทัวร์ไว้นะครับ เดี๋ยวไปไม่ทันขึ้นเรือ อ๋อลุม เออ เนี่ยมีห้องน้ำอ้วน เข้าเข้า เออ ข้างในเข้าไปเลย ขาลง โอเค โอ้ยหนาวมากเลยทุกคน ยี่สิบสององศาเหรอ โอ้เหลือห้าสิบกิโล อืม เออ แต่วันนี้อากาศเย็นมาก เครื่องอาจจะไม่ร้อนก็ได้นะเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอ่อ เทศบาลตะกั่วป่านะครับ ตรงนี้ ตะกั่วป่านี่เหมือนโดนสึนามิด้วยนะ เหมือนมีชื่อขึ้นมาอยู่นะ สวยอะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางสู่เขาหลักเป็นที่เรียบร้อยโดยสวัสดิภาพนะครับ ด้วยระยะทาง แปดร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม กิโลนะครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะเดินทางขึ้นเรือนะครับ เพื่อไปยังเกาะซิมิลันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับ ที่คลิปหน้าเลยนะฮะ พังงาสวยมาก รถไม่มีปัญหาเลยนะ ยกเว้นพัดลมเสีย